อันนั้นอย่างก็
ซอสภูเขาทอง
ซอสปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรสเข้าไป โอ้ หอมแต๊ครับ อู้ หอมขนาดครับ
รอสุกอย่างเดียว
รอสุก ชิมหน่อยสิ เป็นไงบ้าง
ลำเหมาะนะ
โอ้ ลำแต๊แต๊ สวัสดีครับ ครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวครับ วันนี้มาดูคุณสายรุ้งจะผัดเห็ดถอบครับ เห็ดถอบ โอ้ ขาวเหมาะๆ ขนาดเลยครับ อันนี้เห็ดถอบ เห็ดถอบที่ไหนครับคุณสายรุ้งนี่ เห็ดถอบบ้านทาครับ ซื้อลูกไก่มาลิตร 120 เนาะ ซอยไว้นี่ครับ เดี๋ยวจะคั่ว คั่วเห็ดถอบมันพริกสดเนาะคุณสายรุ้งเนาะ มาดูคั่วเห็ดถอบ กินกันลำๆ ครับ เดี๋ยวรอให้คุณสายรุ้งซอยเห็ดถอบสักกำก่อนครับ เนาะ นุ่มขนาดครับ เห็ดถอบ อู้ นุ่มแต๊ๆ ครับ เห็ดถอบบ้านทาครับ อ่ะ เดี๋ยวได้ซอยเห็ดถอบแล้ว เดี๋ยวเฮาก็งั้นให้คุณสายรุ้งผัดให้กินครับ ขาวเหมาะๆ ฟ้าฝนก็จะมาเป็นใจแล้วครับ FC ครับ พอให้มืดตึกมาละ ฝนที่จะตกผมแล้วก้าครับวันนี้ คุณสายรุ้งก็ซอยมามือไปจะร่อนจะลุนะครับ เรียบร้อยครับเนาะ เดี๋ยวนั้นคุณสายรุ้งจะไปตำน้ำพริก วันนี้อยากกินฝีมือคุณสายรุ้งครับ อ้าว สูตรของคุณสายรุ้งครับ มีพริกหนุ่มครับ พริกหนุ่มกับอย่างนี้
พริกแดงให้มันเผ็ด ให้มันเผ็ด
อ๋อ แล้วในโคกนี่มีอย่างครับ
หอมขาว
ใส่หอมขาวกับพริกสดเนาะ
ต้อง
โอเค
ต้องเรียกลูกบุบบาบ
มาลูกบุบบาบ
ตึงกินได้ กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็ห้าว่า
อ่ะ รอให้คุณสายรุ้งตำพริกก่อนครับ
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ห้าว่า
วันนี้ จะออกใจโชว์ฝีมือลุงอุ๋ยแต่ละอย่างนี่นะครับลีลาครับลีลานัก อ่ะปล่อยให้แกตำพริกเสร็จแล้วเดี๋ยว มาคั่วกันเนาะมาคั่วเสร็จแล้วก็เรามาจิ้มกันพอใส่กะปิด้วยครับ
ใส่ค่ะ
ใส่กะปิตัวโอเค
ใส่กะปินิดหน่อยค่ะ ได้ตามมือปวดแขน จากระยองพี่สาวฝากมาให้
กะปิจากระยองเนาะของใครของกุ้งกะ
ของพี่กุ้ง
อ๋อพี่กุ้งฝากมาให้เนาะ เอา เดี๋ยวลองกินพอครับวันนี้ลองจิ้มเห็ดถอบครับฝีมือคุณสายรุ้งครับ บรรลุอุบแอบนี่เปิ้นฮ้องว่าถ้าภาษากลางนี่เปิ้นฮ้องว่าใดอ๋อ เรียกพ่องมาเรียกพ่องเนี่ยเปิ้นฮ้องว่าอย่างภาษากลางนึกออกอ๋อ บรรลุอุบแอบ
ไม่ต้องละเอียดอะค่ะ
ไม่ต้องละเอียดนะครับ โฟกัส เอาละครับ เรียบร้อยครับ นี่เป็นหมูบดนะครับคุณสายรุ้งจะใส่หมูบดตัวนะครับใส่หมูนักๆครับมันถึงลำครับ เนาะ เนี่ยครับเข้าอ่ะ ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันเข้าไป โอ้น้ำมันเป็น
ลำ
เกิ่งไต่มันครับ ใส่เข้าไปคั่วครับโอ้พริกแกงครับ ใส่พริกแกงเข้าไป หอมจะแต๊ครับ FC ครับ หอมขนาด เดี๋ยวหน้าแม่ครัวพอนั้น เอาครับใส่หมูครับหมูบด หมูทำอะไรก็อร่อยนะครับ ใส่หมูลงไป เดี๋ยวเรา จะพักหมูมันสุกก่อนนะครับ สูตรนี้ใบกำก้อกับใส่ใบบะเมากับใส่นะครับ แบบเพียวๆเลยครับอ่ะคั่วไป เอาเร่งไฟครับ เอาแล้วครับหมูเริ่มจะสุกเห็ดถอบครับ โอ้เห็ดถอบบ้านทาครับ ออกครับ เห็ดถอบบ้านทาขาวๆครับ น่ากินขนาดครับ อ่ะวันนี้มาดูสูตรคุณสายรุ้งครับ กินได้ก็กินกินมาได้ก็ต้องกินครับ คั่วไปเรื่อยๆครับ ที่ขาดมาได้นี่ คุณสายรุ้งว่าถ้าขาดมาได้นี่คือน้ำล้างโคกครับ ใส่น้ำล้างโคกโอ้หอมขนาดครับ FC ครับ ควันขึ้นจุ้งๆเลย โอ้ เหมาะๆ ครับ ควันขึ้นจุ้งๆ ภาษากลาง แปลว่าอย่างครับ ควันมันขึ้นนี่เนาะ ขึ้นนักขนาดนี่เนาะ ควันเยอะเลยนี่เนาะ เอาละครับ คุณสายรุ้งจะใส่หยัง รสดีเข้าไป ป๊าบ รสดีแล้ว โต๊ะอย่างแฮม อ๋อ น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยนักๆ หน่อย คั่วต่อครับ คั่วภาษาเมืองนะครับ ถ้าภาษาภาคกลางก็คือผัดเนาะ อ่ะ น้ำตาลครับ ตัดน้ำตาลให้หน่อย ป๊าบ สังเกตคุณสายรุ้งจะบ่ใส่ผงนัวนะครับ แกทำกับข้าวแกจะบ่ใส่ผงนัวครับ เพราะรสดีนี่ก็มีผงนัวอยู่เนาะ เอาละครับ โอ้ หอมๆ ครับ เดี๋ยวรอมันสุกครับ อันนั้นเนี่ยก็
ซอสข้าวหอม
ซอสปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรสเข้าไป โอ้ หอมใช่ครับ โอ้ หอมขนาดครับ
รอสุกอย่างเดียว
รอสุก ชิมหน่อยสิ เป็นไงบ้าง
ลำเหมาะนะ
โอ้ ลำแต๊ๆ เอาละครับ ตักใส่ถ้วยใส่จานเนาะ มาเนี่ย มากินด้วยกันครับ
เดี๋ยวมากินข้าวกัน กินก็กินกับข้าวนึ่งก็ได้
เดี๋ยวข้าวนึ่งนะครับ เอาละ เรียบร้อยครับ FC ครับ ไป เดี๋ยวเราไปจิ้มกัน แต่ลุงอุ๋ยจะไปกินกับข้าวนะครับ ลุงอุ๋ยตักก๊าวสักสองสามจ๊อนเอาจิ้มพอครับ มาครับ มาชิมฝีมือคุณสายรุ้งครับ คั่วเห็ดถอบนะครับ เหมาะเหมาะครับ มาชิม เหมาะครับ เหมาะเหมาะ โอ้ ลำจะตายครับ สูตรนี้เข้าท่าครับ ลองไปทำกันดูครับ FC ครับ วันนี้มีพรีเซนเตอร์ใหม่ครับ มาจิม อ่ะ จิมเห็ดถอบครับ ลูกบ่าวครับ ลูกบ่าว อ่ะ แหม ฝีมือแม่เป็นไงพ่อง
สุดยอดครับผม
สุดยอดครับ อ้ำกำ อ้ำกำ จ้าจ้า เออ โอ้โห เนี่ยครับ เด็ดเนาะ อ่ะ ผ่อกล้องหน่อย มา ลูกบ่าวจิมไปแล้ว ลุงอุ๋ยจิมกำครับ เหมาะๆ ครับ กิ๋นกับข้าวครับ ลำแต๊ๆ ครับ คลิปนี้คลิปสั้นๆ ครับ ฝีมือคุณสายรุ้ง ลูกบ่าวมาแอ่ว ได้ทำหื้อลูกบ่าวกิ๋น อ่ะ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ ครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวนะครับ ถ้าถูกใจในช่องนี้นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ลุงอุ๋ยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ลำแต๊ๆ